เสื้อยืด ARROW LITE ครับ ทรงสวยใส่สบายไร้ตะเข็บข้าง ลิขสิทธิ์แท้จากสหรัฐอเมริกา
พิเศษค่ะซื้อ 4 แถม 4 จะได้เสื้อยืดคอกลมนะคะ สีเทาอ่อน เทาเข้ม กรม ดำ แถมฟรีไปเลยค่ะ คอวี สีฟ้า แดงมารูน ขาว และดำค่ะ ราคาปกติเนี่ยรวมของแถม 2,320 บาท พิเศษวันนี้ 990 บาทเท่านั้น เฉลี่ยตัวละ 123 บาท 75 สตางค์
แถมยังให้คุณผู้ชมเลือกไซส์ได้นะครับ มีทั้งไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL ดูได้ที่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วโทรมาหาเราเลย ICCSHOPPing ครับ ที่ 024914991
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กีวีค่ะ
ดีโอครับ อยู่กับเราสองคนที่นี่ ICCSHOPPing ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เจอกับพวกเราสองคนแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแน่นอนเป็นเรื่องของแฟชั่นแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าเราสองคนเป็นสายแบบ
ใช่แล้วครับผม
แต่
เห็นไหม
งตัวอยู่แล้วนะคะดูจากวันนี้นี่เลยค่ะเสื้อยืด
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเรียกได้ว่าเสื้อยืดนะคะเป็นแฟชั่นที่อยู่แบบเขาเรียกได้ว่าไม่มีวันตาย
ถูกต้องครับ
เพราะว่าหยิบจับมาใส่กับอะไรเนี่ยง่ายมากๆนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ใส่ได้
่ ถูกต้อง
ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้
ยอดเยี่ยมเลย
หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นก็ใส่ได้
ได้หมดเลยและที่สำคัญนี่ mix and match ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงแบบนี้
ถูกต้อง
กางเกงยีนแบบนั้น
ได้เช่นเดียวกัน
หรือจะเป็นสแล็กหรือจะเป็นขาสั้น หรือจะเป็นกางเกงวอร์มอันนี้ก็คือ
ได้ทุกรูปแบบ ได้หมดเลยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เรียกว่าให้คุณสนุกกับการแต่งตัวได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
ได้หมดเลย ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เสื้อยืดทุกตัวที่จะใส่แล้วรู้สึกสบาย
ครับ ใช่แล้ว
เราต้องเลือกจากอะไรคะดิโอ
บอกเลยว่าดูง่ายๆคุณผู้ชมจ๋าไม่ต้องดูอะไรมากดูที่แบรนด์ที่เดียวพอครับนี่อย่างนี้เลยฮะกับแบรนด์
อืม
ARROW LITE ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับผมแค่นี้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพและดีไซน์แน่นอนเพราะว่าแบรนด์
ค่ะ
Arrow เนี่ยเขาอยู่คู่คนไทยมานานกว่า 40 ปีดังนั้นเรื่องของสรีระเขาเข้าใจเป็นอย่างดีครับผมนี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันเริ่มต้นจากคอก่อนนี่นะฮะเขาเป็นเสื้อยืดคอกลมคุณผู้ชมขนาดของคอนี่เรียกว่าพอดิบพอดีนะฮะไม่เล็กจนอึดอัดเกินไปไม่ใหญ่จนดูเทอะทะนะครับผมและถัดมานี่ช่วงไหล่เห็นไหมตัดพอดีเป๊ะปุ๊บไหล่ไม่ตกไม่ดูโทรมใส่แล้วก็ดูสบายอย่างเดียวในสูง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
175 นะฮะใส่เป็นไซส์ L นี่พอดีเป๊ะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วค่อยๆไล่ไปดูช่วงตัวคุณผู้ชมจ๋านี่เห็นไหม
โอ้โฮ
กำลังดีชายเสื้อยาวประมาณนี้นะครับไม่ยาวเกินจนหลวมโคร่งไม่เล็กจนแบบสั้นเต๋อจนไม่สามารถขยับตัวอะไรได้นี่เห็นไหมพอดีและนี่พอไซส์พอดีปั๊บแปลว่าคุณจะดูดี
อืม ถูกต้อง
smart และสูงเพรียวแบบนี้นั่นเองครับผม
จริงๆมีแค่เสื้อยืดเพียวๆนี่ก็แบบโอ๊ยทำไมดูดีขนาดนี้อะดีโอ
จริง ถูกต้องเลยเห็นไหมมันได้ทุกอย่างเลยบอกได้เลยว่า match กับอะไรก็ได้หรือใส่เฉยๆแบบนี้ก็ยังดูดี
ถูกต้องแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะดูไกลไปไงคะถูกมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะนี่ตัวนี้คือเสื้อที่ดีโอใส่นะคะ
อ่าฮะ ครับผม อ่า
วิจะให้ดูก่อนเลยว่าเนื้อผ้าเนี่ยมีความแบบ หนานุ่มเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น
ครับผม
cotton 100% เลยทีเดียวและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มีคุณสมบัติก็คือระบายอากาศได้ดีซึมซับเหงื่อได้ดีเพราะฉะนั้นนะคะเปียกเหงื่อเปียกอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวแห้งเราจะรู้ได้ยังไง
ว้าว ครับผม โอ้เยี่ยมเลย ยังไงสิ
ว่าเขาระบายอากาศได้ดี
อาชึบ
พอมีแสงโปร่งๆออกมาแบบนี้นะคะก็คือสามารถการันตีได้เลยว่าเขาเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีจริงๆ
เหมาะกับผู้ชายอย่างเรามากคุณผู้ชมจ๋าเพราะว่าอย่างผู้ชายเราเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
activity ที่เยอะแยะเอะอะแป๊บๆเดี๋ยวเดินเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวขยับทำนู่นทำนี่เต้นเติ้นอะไรก็ว่าไปนะครับผมดังนั้นแล้วพอเขาระบายอากาศได้ดีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
อืม ใช่เอาเต้นแล้วเหรออืม
ว่าเขาแบบระบายอากาศเนื้อผ้าสบายๆแบบนี้นะครับผมและที่สำคัญด้วยความยืดหยุ่นที่ดีนะฮะของ
อืม
cotton 100%
ค่ะ
ทำให้ผ้าเนี่ยไม่รั้งเห็นไหมคุณผู้ชมดูความยืดหยุ่นของเขานี่เห็นไหม
อื ม
สบายๆเลยยืดหยุ่นและที่สำคัญเขาคืนตัวกลับมาดูเท่ smart เหมือนเดิมและอีกอย่างที่เดียวชอบมากนะพี่กีวีนี่
ยังไง
ให้ดูด้านข้างเห็นไหม
อา
เขาไม่มีตะเข็บข้างคุณผู้ชมนี่
เออ
สามารถแบบใส่แล้วก็ขยับทำกิจกรรมอะไรได้ลุกนั่งเต้นเดินใดๆก็ไม่มีการเสียดสีแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ
ถูกต้องไม่ใช่ผู้ชายใส่ได้อย่างเดียวด้วยนะคะผู้หญิงเองก็กิจกรรมเยอะเหมือนกันไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศใดก็แล้วแต่
ครับผม ครับผม
ซื้อเลยค่ะตอนนี้นะคะเพราะเราเนี่ยขายในราคาคุ้มมากจริงๆค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
990 บาทคุณรับไปเลย 8 ตัวนี้จ้า
นี่นะฮะเซตหลัก4ตัวด้านบนครับผมกับสีเทาอ่อนสีเทาเข้มสีกรมและสีดำแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ยังไม่พอให้เซตแถมไปด้วยอีก4ตัวนะครับเป็นเสื้อยืดคอวี4สีเช่นเดียวกันนะฮะมี่สีฟ้าสีแดงมารูนสีขาวและสีดำพี่กีวี
ใช ค่ะ ถูกต้องค่ะ คุณคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ นี่ค่ะ ซูมมาที่ตัววี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเสื้อคอวีที่วี่ใส่อยู่นะคะ
ใช่เลย
ซึ่งพูดเลยว่าถ้าคุณผู้ชมยื่นมือออกมาได้วี่จะให้ยื่นมือมาจับเสื้อวี่ตรงนี้แล้วเพราะว่า
<laughs> ครับผม
นุ่มสบายมากจริงๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น cotton บวกกับโพลีเอสเตอร์ซึ่งจะมีเนื้อผ้าที่เบาสบายและสวมใส่แบบ
ครับผม ใช่แล้ว นี่
สบายกว่าเพราะฉะนั้นนะคะ
ถูกต้อง
เราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ ซื้อเลยตอนนี้แค่พูดมาเลยว่าใส่ไซส์ M ไซส์ L หรือไซส์ XL นะคะก็สั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ถ้าสั่งมาปุ๊บ เราส่งไปปั๊บ ถึงบ้านปั๊บ ค่าจัดส่งฟรีจ้า ไม่เสียตังค์
ถูกต้อง ใช่แล้วครับผมรีบจัดไปเลยกับ ICCSHOPPING ของเราครับ เสื้อยืด ARROW LITE ครับทรงสวยใส่สบายไร้ตะเข็บข้างลิขสิทธิ์แท้จากสหรัฐอเมริกา
พิเศษค่ะ ซื้อ 4 แถม 4 จะได้เสื้อยืดคอกลมนะคะ สีเทาอ่อน เทาเข้ม กรม ดำ แถมฟรีไปเลยค่ะ คอวี สีฟ้า แดงมารูน ขาว และดำค่ะ ราคาปกติเนี่ยรวมของแถม 2,320 บาท พิเศษวันนี้ 990 บาทเท่านั้น เฉลี่ยตัวละ 123 บาท 75 สตางค์
แถมยังให้คุณผู้ชมเลือกไซส์ได้นะครับ มีทั้งไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL ดูได้ที่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วโทรมาหาเราเลย ICCSHOPPING ครับที่ 02 491 4991
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เห็นไหม แม่เป็นไงนี่บอกเลยเอาเสื้อมาเพิ่มเลยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็น prop เปล่านี่เดี๋ยวใส่ให้ดูคุณผู้ชมจ๋านี่เห็นไหมพอใส่คลุมปั๊บ
ยังไง เฮ้ย
เปลี่ยนลุคทันที
ทำไมคนดูเปลี่ยนไปอ่ะ
안녕하세요 เห็นไหม ดูเกาหลีทันทีแค่นี้แค่เพิ่มแค่ตัวเดียวเองนะเนี่ยพี่กีวี่และดูคุณผู้ชมเราให้ไปเต็มๆถึง8ตัวแบบนี้นะฮะให้คุณสนุกสนานกับการแต่งตัวได้มากยิ่งขึ้นเอาไป
เฮ้ย ค่ะ
mix and match เปลี่ยนสีกันได้เต็มที่นะฮะจับคู่กับตัวนอกได้ไปเลยทั้งเซตนี้990 บาทคุณผู้ชมได้เสื้อยืดจาก ARROW LITE ไปถึง8ตัว
ค่ะ
ย้ำเลยนะหารเฉลี่ยแล้วเหลือตัวละประมาณ120 บาทนิดๆเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะคุ้มมากโอป้า จริงๆแล้วเนี่ยเราขายอยู่ที่ตัวละประมาณเกือบ300 บาทไม่ว่าจะเป็นทั้งค่อกลมหรือว่าคอวีแต่วันนี้990
ใช ถูกต้อง
บาทได้8ตัว
นี
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
่ ถูกต้องแล้วครับผมคุ้มสุดๆแบบนี้นะฮะและนี่เห็นไหมคุณพี่ก็ใส่อยู่เหมือนกัน
จริงๆเสื้อยืดของคอกลมแล้วก็คอวีเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายชอบอย่างเดียวนะคะวิเป็นผู้หญิงเองเนี่ยวิก็ชอบมากๆเพราะว่าแบบรู้สึกว่าใส่สบายดีค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็นคอวีของวีไม่แพ้เธอหรอกจ้ะเพราะว่าฉันเนี่ยด้านข้างก็ไม่มีตะเข็บเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม ยังไงสิ ทำไมสิ ว้าว
แต่ว่า
ยอดเยี่ยมไปเลย
เธออยากเห็นชัดกว่านั้นไหม
อยากมากๆเลยครับ
เดี๋ยวฉันจะพาไปดูมานี่จ้า
ได้เลยครับผม
ตัวนี้นะคะคือคอวีที่วีบอกไป
ครับผม
นี่เลยค่ะสัมผัสปุ๊บอ้าวนุ่มี่สบายนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าคอตตอนบวกกับโพลีเอสเตอร์
น โอ้โห ครับผม
ซึ่งก็จะเน้นที่ความเบาสบายยืดหยุ่น่
ใช
ยืดหยุ่นยังไงเน่ยืดหยุ่นอย่างเงี้ย
ยังไงขอดูหน่อยสิว้าว โอ้นี่มันดูแบบ
เพราะฉะนั้น
สบายๆเลยตัวนี้
ไม่ต้องกลัวอึดอัด
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องกลัวรัดพุงเพราะว่าใส่ยังไงก็แบบรู้สึกได้ถึงความแบบโปร่งโล่งนะคะ
yeah ครับผม
แล้วก็ด้วยความที่ผ้านุ่มแบบนี้เขาจะต้องระบายอากาศได้ดีแน่นอน
ใช่แล้วขอดูหน่อยมันระบายอากาศมันโปร่งสบายยังไงสิ
เสื้อคอวีตัวนี้ดูดีๆนะคะ1
ครับผม
2 3
ปั๊บโอ้โห
โอ้
คุณผู้ชมนี่แบบมันระบายอากาศดีมากแต่นี่ขนาด2ชั้นยังสว่างขนาดนี้แล้วใส่แล้วมันไม่โป๊เหรอคุณพี่
ถูกต้องอ้าว
เอ
ดูที่ฉันสิจ้าซูมมาสิจ้าดู
อจริง
ไม่โป๊เลย
จริง
นี่
นี่เรียกว่าไม่ได้หนาจนอึดอัดแต่ก็ไม่ได้บางจนโป๊
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นพูดไปขนาดนี้เนี่ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า8ตัว
นี่ ครับผม นี่
990 บาท
ใช่แล้วคุณผู้ชมคุ้มค่ามากๆนะครับผมให้ดูกันชัดๆเริ่มจากเซตหลักก่อนด้านบนตรงนี้นะฮะกับเสื้อยืดคอกลมจาก
ค่ะ
ARROW LITE นะครับให้สีสีไปเลยมีทั้งสีเทาอ่อนมีสีเทาเข้มสีกรมท่ารวมถึงสีดำแบบนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอเราให้เซตแถมไปอีกด้านล่างตรงนี้เป็นเสื้อยืดคอวีให้อีก4สีเช่นเดียวกัน
สีอะไรบ้างจ๊ะ
ไล่ไปเลยครับจากสีฟ้าตรงนี้นะครับผมถัดมาเป็นแดงมารูนนี่สวยงามแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีสีขาวรวมถึงสีดำแบบที่พี่กีวีใส่อยู่ตอนนี้ด้วยครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะคะเรามีทั้งหมด3ไซส์ด้วยกันค่ะก็คือไซส์
ครับผม
M ไซส์ L แล้วก็ XL ถ้าสำหรับใครที่ถูกใจตอนนี้นะคะเอาพูดง่ายๆบอกไปสักขนาดนี้ใส่ได้ทุกวัยกันเลยเนี่ยแล้วก็
ครับผม
mix and match ได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นต้องมีกันแล้วล่ะค่ะอย่างน้อยเนี่ย8ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
M L XL สั่งมาเลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างจ้า
กริ๊งกลางมาได้เลยครับ เสื้อยืด ARROW LITE ครับทรงสวยใส่สบายไร้ตะเข็บข้างลิขสิทธิ์แท้จากสหรัฐอเมริกา
พิเศษค่ะซื้อ 4 แถม 4 จะได้เสื้อยืดคอกลมนะคะสีเทาอ่อนเทาเข้มกรมดำแถมฟรีไปเลยค่ะคอวีสีฟ้าแดงมารูนขาวและดำค่ะราคาปกติเนี่ยรวมของแถม 2,320 บาทพิเศษวันนี้ 990 บาทเท่านั้นเฉลี่ยตัวละ 123 บาท 75 สตางค์
แถมยังให้คุณผู้ชมเลือกไซส์ได้นะครับ มีทั้งไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL ดูได้ที่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วโทรมาหาเราเลย ICCSHOPPING ครับ ที่ 02 491 4991 นี่เห็นไหมคุณผู้ชมดูเป็นไง เป็นไงพี่กีวี่ปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยังไงสิ
คุณเป็นใครคะเนี่ย นี่ต้องเรียกท่านดีโอสวัสดีค่ะ
ปล ดเรียกผมว่าท่านนะครับผมไม่ใช่ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเสื้อยืดจาก
ค่ะ
ARROW LITE นี่ขนาดเป็นตัวแถมนะนี่ขนาดอยู่ในเซ็ตแถมนะคุณผู้ชมยังสามารถเอามาใส่กับสูทแบบนี้ได้เผื่อบางทีตอนเช้านะเราไปวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้เกิดอยู่ดีงานด่วนเข้ามาต้องไปพบผู้ใหญ่แบบนี้
อืม ค่ะ อืม อ่ะ
นี่เราติดสูทไว้ในรถอยู่แล้วคุณผู้ชายถูกต้องไหมแล้วก็นี่ไงขึ้นรถปุ๊บหยิบสูทคว้าปั๊บสวมไปทำงานต่อได้เลยเห็นไหม้
เฮ ย
สบายเห็นไหมและที่สำคัญนะคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นสูทแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหร้อนเหงื่อแตกแน่เลยประทานโทษครับนี่เห็นไหมด้วยความที่เขาเป็นเนื้อ
ค่ะ อืม
cotton ผสมโพลีเอสเตอร์
ค่ะ
เนื้อเขาก็จะบางเบาระบายอากาศได้ดีใส่สบายๆต่อให้สูทนี่ขนาดสูทหนาเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่หนาอยู่นะแต่ผมไม่รู้สึกอะไรเลยผมสบายมากรู้สึกแบบโอ้พร้อมจะวิ่งทั้งสูทอย่างนี้เลยก็ยังได้
อืม ค่ะ
เห็นไหมเพราะว่าเขาเนื้อบางเบาใส่สบายแน่นอน
โหมันขนาดนั้นจริงๆแหละคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวที่อยากได้ขนาดนี่คือเสื้อผู้ชายนะคะแต่ว่าผู้หญิงอย่างเราก็ใส่ได้วี่เห็นวี่ยังชอบเลยเนี่ยปิดรายการนี้จะไปซื้อทันทีเลยนะ8เซตไปเลย
ครับ ครับ โอ้8เซตเลยทีเดียว
8เซตไปเลยเพราะว่า
เซตละ8 ตัว
ทั้งปีนี้จะไม่ใส่อะไรแล้ว
ครับผมจัดไปแจ่มๆเลยสำหรับ ARROW LITE ของเรา
ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่านี่เลยค่ะ ARROW LITE อยู่กับเรามานานมาก ๆ ค่ะ ตั้งแต่ปี 1851 จนตอนนี้ปีอะไรแล้วคะ
ใช่แล้วครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าวิสัยมาหมดแล้ว
โอ้ถูกต้องครับผม
เชื่อถือได้มาแน่ ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเย็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรง
ใช่ครับ
หรือว่าเนื้อผ้า
ถูกต้อง
อันนี้เนี่ยคือมั่นใจได้เลย
ใช่
100%ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
สีแต่ละสีเนี่ยใส่ได้กับทุกสีผิว เพราะว่าอย่างวิเนี่ยเป็นคนผิวแทน
ถูกต้อง
วิรู้สึกว่าใส่สีไหนเนี่ยไม่ตายเลย
ถูกต้องแล้วบอกได้เลยว่า8ตัวที่เราให้คุณผู้ชมไปนะฮะสียอดนิยมทั้งเซตเลยนะค่อยๆดูจากเซตหลักของเรานะครับผมเป็นเสื้อยืดคอกลมจาก
ค่ะ
ARROW LITE นะครับมีทั้งสีเทาอ่อนแบบนี้สีเทาเข้มก็มาสีกรมท่าก็มีสีดำคลาสสิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไม่พอเซตแถมของเราด้านล่างเป็นเสื้อยืดคอวีอีก4 ตัวให้สีฟ้าไปให้สีแดงมารูนให้สีขาวแบบที่โดใส่อยู่นะฮะและสีดำแบบที่พี่กีวีใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
2,000 กว่าบาทเลยนะแต่วันนี้เพื่อคุณผู้ชม ICCSHOPPING เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น
ถูกต้องคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ และอย่างที่บอกไปเรามี 3 ไซส์ด้วยกันนะคะก็คือไซส์
ครับผม
M ไซส์ L แล้วก็ไซส์
ใช่
XL ค่ะใครที่ใส่ไซส์ไหนหรือเป็นผู้หญิงใส่ไซส์เล็กแต่อยากวันหนึ่งใส่
ถูกต้องครับ
oversize ขึ้นมา ก็สามารถสั่งได้เพราะเรามีครบถ้วน
ถูกต้องแล้วครับผม
ใช่ค่ะ อยากได้นะคะ ก็โทรมาเลยค่ะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมและแน่นอนว่าเจอกับเราเมื่อไหร่กับ ICCSHOPPING นะฮะรับรองว่ามีแบรนด์คุณภาพและโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กลับมาเจอกันส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสื้อยืด ARROW LITE ครับ ทรงสวยใส่สบายไร้ตะเข็บข้าง ลิขสิทธิ์แท้จากสหรัฐอเมริกา
พิเศษค่ะซื้อ 4 แถม 4 จะได้เสื้อยืดคอกลมนะคะ สีเทาอ่อน เทาเข้ม กรม ดำ แถมฟรีไปเลยค่ะ คอวี สีฟ้า แดงมารูน ขาว และดำค่ะ ราคาปกติเนี่ยรวมของแถม 2,320 บาท พิเศษวันนี้ 990 บาทเท่านั้น เฉลี่ยตัวละ 123 บาท 75 สตางค์
แถมยังให้คุณผู้ชมเลือกไซส์ได้นะครับ มีทั้งไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL ดูได้ที่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วโทรมาหาเราเลย ICCSHOPPING ครับ ที่ 02 491 4991